ทำบุญอันใดจึงสวยบาดใจอย่างนี้คงไม่มีแล้วคงไม่มีจะมีก็แต่เพียงเธอ อยากบอกว่ารักออกปากก็กลัวจะเกินใจให้ฉันบอกเธอว่ารักขอฝากหัวใจ คนจนคนเจียมเสงี่ยมใจตัวกลัวนักกลัวว่ารักและเขาไม่รักจะช้ำสักอีกเพียงไหน หากเป็นของฉันวิมานรักคงแจ่มใส เชื่อหรือจะเป็นไปได้หัวใจฉันคนพเนจร ใจจ้า อยู่ที่นี่ได้ไหม อย่าพึ่งพเนจรไปขอฝากใจให้กับบังอ่อนหากพี่ขาดเธอพี่คงละเมอกอดหมอนคืนนี้ถ้าหากเจ้านอนหลับก่อนขอให้ฝันดี ยามมองตาเธอให้เมื่อรันจวนชวนพิษ ถ้าได้ดอมหอมแก้มสักนิดคงคิดรักเพิ่มทวี บ้านนาป่าเขา สาวงามเจ้าสวยอย่างนี้หากน้องนั้นเชื่อใจพี่ซื่อตรงน้องจง เอ็นดูจ้า ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมโอ้โหไม่ต้องกลัวอดแล้วขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับขอบคุณครับ ครับ อากาศดีไหมครับอากาศดีนะดีมากเลย สู้ๆ ใจจ้า อยู่ที่นี่ได้ไหม อย่าพึ่งพเนจรไปขอฝากใจ ให้กับบังอ่อนหากพี่ขาดเธอพี่คงละเมอกอดหมอน คืนนี้ถ้าหากเจ้านอนหลับก่อนขอให้ฝันดี ยามมองตาเธอให้เมื่อรันจวนชวนพิษ ถ้าได้ดอมหอมแก้มสักนิดคงคิดรักเพิ่มทวี บ้านนาป่าเขา วสาวงามเจ้าสวยอย่างนี้หากน้องนั้นเชื่อใจพี่ซื่อตรงน้องจงเอ็นดู ขอบคุณครับขอบคุณครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับหนาวไหมครับ ดูผมใส่เสื้อสิผมยังบอกว่าอากาศหนาวเย็นซะขนาดนี้เลย หนาวเนาะหนาวเนาะหนาวนะขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับคุณแม่บ้านน้องลีโอด้วยนะครับ <laughs> จ๋า ให้เต้เหรอครับ ให้ฝั่งพี่ธัญญาด้วยครับผมครับผมขอบคุณมากนะครับได้ครับมีร่มด้วยครับ กลางเลยไหมครับกลาง ได้ร่มไม่ใช่ของผมด้วยขอบคุณมากครับผมฝากเฉยๆ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมอากาศดีใช่ไหมครับ อากาศดีนะอากาศดีนะยิ้มแย้มแจ่มใสครับวัยรุ่นจ๋าส่งเสียงหน่อยแล้ว วัยรุ่นเนี่ยผมมาแต่วันเลยนะจริงๆนะมาตั้งแต่ฟ้าเนี่ยยังไม่ได้เปิดกันก็มีบอกว่าทำไมมาไวจังเลยบอกอ๋อตื่นตั้งแต่ตีสามแล้ว วัยรุ่นของผมตื่นแต่ตีสามครับ <laughs> วันนี้มาเจอเจอสำหรับทุกๆท่านครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมาที่ ตลาดน้ำวัดลำพญานะครับแล้วก็มีแฟนๆหลายต่อหลายคนสำหรับในวันนี้นะครับที่มารอเป็นกำลังใจนะครับให้สำหรับพวกเรานะครับทั้งทีมงานลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเราดีเจแล้วก็ศิลปินสำหรับในวันนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่จอยเนาะนะครับผมมีใครอีกอีกใครอีกคนหนึ่งใครนะใครนะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เออมันต้องอย่างนี้แหละเสียงเราต้องหนักแน่นแบบวัยรุ่นหน่อย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะน้องลีโอนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะได้สนุกสนานไปพร้อมๆกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็น เพลงซิงเกิลเก่าๆของเต้นะครับผมนั่นคือเพลงหัวใจ พเนจรนะครับผมเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเพลงนะครับขออีกหนึ่งเพลงสำหรับในตอนนี้ซึ่งเพลงนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามีใครที่แบบ เคยแบบได้ดูในหนึ่งรายการที่ผมเคยได้ไปออกบ้างไหมนะครับผมใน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 ช่องช่องวันนะครับผมรายการรายการ รายการเพลงเพราะชื่อเพลงรายการอะไรนะจำได้ไหม รายการอะไรนะ The Golden Song นะครับเคยเคยเคยได้ดูบ้างใช่ไหมครับผมมีโอกาสได้ไปออกรายการนี้แล้วก็ได้ร้องเพลงนี้นะครับผมก็เลยแบบขออนุญาตจัดเพลงนี้ให้กับวัยรุ่นทุกๆคนได้ฟังกันเผื่อไม่ได้มีโอกาสได้ดูสำหรับในตอนนั้นจะได้ไปดูย้อนหลังกันได้ชื่อเพลงว่าง้อเพราะรัก ลองฟังดูครับ วัยรุ่นจ๋า ขอเสียงดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องๆแดนเซอร์ เพียงนิดเพียงหน่อยน้อยใจกันเรื่อยพี่ง้อจนเหนื่อยพี่ง้อจนเหนื่อยหนักหนา ผิดหูหน่อยเดียวไม่เลี้ยวหน้ามาไม่รักไม่ปรารถนาไม่อยากจะมาคอยเอาใจ ยิ่งง้อยิ่งงอนคอนวันยังคำนางงำนาความนางงำนาความงามไหม เจียวหยอกเอิญเมื่อนี้รำไปไม่รู้จะโกรธไปไหนท้อใจท้อใจพี่จริง อยากจะหยิกเนื้อขาวๆกลัวคนเจ้าน้ำตาอยากจะแกล้งทรมานไปหาอื่นแอบอิงกลัวจะกินยาตายถ้าผิดใจจริงๆยิ่งทำเฉยนิ่งก็ยิ่งได้ใจ ทำไงดีไม่รู้เมื่อไรให้โรคกระแหน่ พี่คิดจนแย่พี่คิดจนแย่เต็มที่ ความรักสิ่งเดียวเหนี่ยวรั้งพี่นี้หายงอนให้หอมแก้มที่เท่านี้เท่านี้ก็พอ อุ๊ยมีคนร้องตามกันด้วย ทันใช่ไหมครับเพลงนี้เพลงใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ย <laughs> ง้อเพราะรักนะฮะ ฮึมฮัมตามผมได้นะครับผมถ้าร้องได้ เพียงนิดเพียงหน่อยน้อยใจกันเรื่อยพี่ง้อจนเหนื่อยพี่ง้อจนเหนื่อยหนักหนา ผิดหูหน่อยเดียวไม่เลี้ยวหน้ามาไม่รักไม่ปรารถนาไม่อยากจะมาคอยเอาใจ ยิ่งงอนยิ่งงอนคอนวันยังคำนางงำนาความนางงำนาความงามไหม เจียวหยอกเอิญเมื่อนี้รำไปไม่รู้จะโกรธไปไหนท้อใจท้อใจพี่จริง อยากจะหยิกเนื้อขาวๆกลัวคนเจ้าน้ำตาอยากจะแกล้งทรมานไปหาอื่นแอบอิงกลัวจะกินยาตายถ้าผิดใจจริงๆยิ่งทำเฉยนิ่งก็ยิ่งได้ใจ ทำไงดีไม่รู้เมื่อไรให้โรคกระแด พี่คิดจนแย่พี่คิดจนแย่เต็มที่ ความรักสิ่งเดียวเหนี่ยวรั้งพี่นี้หายงอนให้หอมแก้มที่เท่านี้เท่านี้ก็พอ ขอบคุณมากครับขอบคุณวัยรุ่นที่ฮึมฮัมตามผมด้วยขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้สำหรับในวันนี้ขอบคุณสำหรับดอกไม้สวยๆแล้วก็รางวัลน้ำใจสำหรับในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมก็เป็นกำลังใจดีๆที่มอบเป็นพิเศษนะครับให้สำหรับตัวเต้นะครับผมแล้วก็เหล่าดีเจหลายต่อหลายท่านแล้วก็ครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเรานะครับผมที่มามอบความสุขนะครับให้สำหรับทุกๆท่านด้วยเช่นกันกับง้อเพราะรักนั่นเองนะครับผมอ่ะเห็นช่วงนี้จะทำอะไรต่อครับ ถ่ายรูป